เดี๋ยวจะมีขบวนรถเข้าจอดที่สถานีคลองตาคดนะครับ รถธรรมดานะครับ ขบวน 254 ครับ หลังสวนธนบุรีครับ เมื่อกี้เพิ่งหลีกกับด่วนพิเศษ 31 ที่โพธารามนะครับ เข้าจอดคลองตาคด 17 นาฬิกาพอดีเลยนะครับ อัลตอม 4418 นะครับ ฟังเสียงเร่งเครื่องครับ สถานีต่อไปก็ไปจอดที่นครชุมนะครับ แล้วก็บ้านโป่งครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ